สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาชมนะครับหลวงปู่ทวดสองสี่พิมพ์กรรมการสี่เหลี่ยมนะครับต้องกราบขออภัยนะครับวันนี้ผมนำพระอาจจะไม่สวยมากมีซ่อมข้างกับซ่อมหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูจุดตำหนิจุดตายนะครับดูแล้วสามารถเช่าได้เลยนะครับนะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมแค่ครึ่งซีกวิ่งออกไป บัวฝั่งนี้ครับสามเหลี่ยมแค่ครึ่งซีกวิ่งออกไปตรงนี้ร่องบัวฟันจะอยู่ต่ำแต่ร่องบัวฟันนี้จะอยู่สูง ลักษณะบัวฟันนะครับร่องบัวฟันเนี่ยจะอยู่สูงต่ำไม่เท่ากันเห็นไหมหูซ้ายแบราบส่วนหูขวานะครับจะไม่ค่อยแบหูซ้ายนะครับจะแบออกทางซ้ายและอยู่สูงกว่าหูขวานะครับฐานตรงนี้ครับจะยกสูงแล้วลักษณะบัวครับเกยฐานขึ้นมานูนขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นเหมือนลูกตอร์ปิโดนะครับนะเห็นไหมที่เตรียมยิงครับเหมือนลูกศรนะครับของเก๊ทำไม่เหมือนตรงไหนรู้ไหมครับตรงจีวรครับเห็นไหมมันจะเป็นร่องลึกนะครับเป็นเส้นขนมจีนลึกเข้าไปเลยเนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับเส้นปาดสังกติเส้นจีวรเนี่ยมันจะลึกนะครับแขนดูดิครับนะครับเป็นลักษณะนูนเป็นเหมือนข้าวต้มมัดเว้าเข้าไปด้านในลึกเลยไหมส่วนด้านหลังนะครับจะมีอยู่สองแบบแบบในคลิปนี้นะครับเราเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะหลังลายมือปัดนะครับเราจะเห็นเป็นเหมือนมือรอยมือนิ้วมือกดแล้วทุกองค์นะครับจะต้องมีผงโรยตะไบทองครับเห็นไหม โรยตามพื้นพระ มีพระจะมีอยู่สองโซนนะครับจะมีโซนแก่ว่านจะออกสีดำว่านแบบฉ่ำๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นว่านแบบแก่ผงหน่อย นะครับจะออกเทาๆหน่อยนะครับนะ แล้วก็จะมีพวกเม็ดมวลสารเม็ดขาวเห็นไหมเม็ดขาวนี้ครับกากเพชรจะเป็นออกสีน้ำเงินนะครับเวลานี้ครับก้อนน้ำเงินเล็กๆครับนะครับนะ ขอบสันก็นะครับมีปาดเรียบตึงบ้างสวยๆก็ได้หลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ